ถึงแล้วครับ ตอนนี้ผมกับเพื่อนนะครับ มาถึงตรง เขาเรียกว่าตรงนี้ตรงสะพานร่องน้ำที่ 1นะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดฝนตกในทุกๆปีนี่จะไม่แห้งนะครับ หรือว่าจะแห้งยากมาก กว่าที่มันจะแห้งนี่ต้องใช้เวลาเป็นเดือนนะครับ ตรงนี้ ถ้าเกิดมันมีน้ำค้างอย่างนี้แล้วก็ต้องใช้เวลานานมากนะครับ กว่าที่มันจะแห้ง ใช้เวลาเป็น 3-4 เดือนเลยนะครับ แล้วก็ 3-4 เดือนนั้นฝนก็ต้องไม่ตกด้วยนะครับ นี่ครับเส้นทาง จะเป็นประมาณนี้นะ เส้นทาง ไป ก็ใช้ชี โอ้ โย ก็ใช้ปอดสด ปอใหม่ๆสดๆ
น่าจะมอ อีตูแต่ว่าอีตูแต่น้อย น่าจะสองตัว รู้สึกว่าตัวก็ยิโลโล แต่ว่าไม่ย่อ
นี่นะครับ รอยอะไรไม่รู้นะครับเนี่ย
เสือ
โอ้โห เดี๋ยวมันมีกี่ง่ามขา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พยอ ห้า แล้วก็อีกอันหนึ่งน้อยๆเนาะ พยอ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วเนี่ย พยอ แล้วลักษณะตีนเราเนี่ยเดินนอกเหรอ เดินนอก อ๋อเหรอ โอ้ แต่ตีนนั่นเราคืออยู่ข้างหน้าอย่างนี้ เจนี่เดินชะต้องเจ
อีตัวไปตัว
เฮ้ย แต่ชีใหม่มากเลยนะป๋อ
ใหม่มาก ใหญ่อะ น่าจะตัวใหญ่ตรงนี้
เอ๊ะ ใหม่มากเลยอ่ะ
เสือแน่นอนเลย
น่าจะเมื่อวานเนาะ
เป็นเสือแน่นอนเลยเนี่ย
แต่ชีน้ำมอน้ำไม่รอไปหรอ เจกูยอเหรอ ดูรอยต่อ แล้วมันเดินลง เอ๊ะ แต่มันก็ไม่น่าจะมีเป้าหมายเดินไปแต่พูดต่อเป็นพุนจ๋านะ นี่ครับ ทางที่จะไปนะครับ คือช่วงนี้คือรถใหญ่นี่คือไม่ต้องไปเลยนะครับ ช่วงนี้ไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาปิดด่านนะครับ ปอเนาะ ไม่เนาะ
มีรอยเก่าด้วย
โอ้ ชัดมากเลยเนาะ
ก็มาคูนะ
เอ๊ะ ชัดมากเลยอ่ะ
ถือว่ามีตกเก๋มุมรอ
ปอ คงไม่ใช่เมื่อวานแล้วมั้ง
นะว่าจะดู
ใช่เหรอ ไม่ใช่ตอนเช้านี่เหรอ เช้ามืดนี่เหรอ แต่ชีนึกไม่รอได้นอนรอเขาน้อยหรอ โอ้ ชัดมากเลยอ่ะ โอ้โห อุ้ยปอ หนอไหนก็ใช้หนอ ย่อไปย่อหนอ เจนเจเนาะไปย่อ
ก็ยอ
ย่อใหญ่อ่ะจังหวะขึ้นลง
เล็ก ตัวเล็ก
นี่ครับเส้นทาง
รู้สึกว่ามีหลายตัวตัวเล็กตัวใหญ่
สองตัว โอ้ช่วยหน่อยจุ๊บเช็ดตัวอ่ะ โอ้ชันมากเลยอ่ะ เชียเอาเหรอ
เอาลองก็
หมาป่า
เอาหมาป่าก็ไม่ เอาถึงจะรออ๋อ
ไปครับ จะไปบ่ไร โอ้นี่ขนาดเดินนะเนี่ย โอ้โห ชุบ ชุบ ลอย โอ้ชันมากเลยอ่ะตรงนี้อ่ะโห
ครับช่วยเรื่อง
ชุบ ชุบ
ด้วยคนหลวง
จอนโด
ช่วยเรื่องนี้ทำด้วยช่วง เย็นเนี่ยผมเนี่ยก็พูดชีวิตเนาะจะดูยังไงต่อพูดอย่างเราเป็น
ก็อยู่ตัวตอนเย็นที่ออก
ว่า
ตอนนี้เราพ้นแล้วนะครับ
จ่อ เราปืนอะไรนะ
ก็พี่ใหญ่ตุ้ยเลย เดี๋ยวมูยอไปเนาะ เดี๋ยวเราพูดเจเนาะ มูยอไปรู้ที่อ้อ
ด้านหลัง
อ๋อ ถึงเนินที่ ถึงห้วย ถึงสะพานที่สองแล้วนะครับ โอ้ชันมากเลยก็เห็นดู
อันนี้เนาะอันนี้หัวปีก็ลอยโซ่ครับหรอ
แต่ว่า จะว่าไปนานๆทีจะมาทีนึง แหมเนาะ โอ้โห
เก่าก็มี
ตกลงรอยเก่าหรือรอยใหม่เนี่ยเนาะ
เก่าก็มีรอยใหม่ก็มี รู้สึกจะมี
นี่ครับ
เดิน โอ้รอยเก่าก็มีมาก็มีเจอมาบ่อย
ยอ มันต้องมีอะไรจูงใจมันสิมันถึงมา อ๋อใช่เหรอ โอ้ยูเหรอ นี่ครับ นี่ครับ ถนน โอ้โห จบข่าวแล้วครับนี่ ต่อให้เป็นออฟโรดนะครับ นี่ดูเอา จบแล้วครับ ไม่ต้องมาแล้วครับ ออฟโรด นี่ครับดูครับเนี่ย โอ้โห เอาข้ามยังไงเนี่ย ชุบ ไปครับ แสดงแต่หนึ่งก็หาอาหาร Nws tsis noj, nws mej noj ntsuag hab noj nplooj tej ntawd puas yog? นี่ครับเส้นทาง ตอนนี้ก็พ้นสะพานที่สองแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังจะขึ้นไปข้างบนนี้ก็ใช่ย่อยนะครับ